นานๆที่นิวจะมาแบบว่าขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวเนาะ ข่าวข่าวนู่นนี่นั่นที่ประเทศไทยบ้านเราเนาะ ซึ่งจากที่นิว โหช่วงนี้เนาะมีความรู้สึกว่าข่าวแรงๆที่เมืองไทยเยอะเนาะไม่ต่างอะไรกับที่ประเทศสวีเดนค่ะข่าวข่าวอาชญากรรมข่าวนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ใดๆเลยนิวก็จะขออนุญาตนะคะออกความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวยังไงอะ ความเชื่อเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนเนาะนิวจะแบบ ไม่เข้าใจบรรดานักข่าวแล้วก็ตาม สื่อต่างๆที่นำเสนอข่าว ที่ ในรูปแบบความเชื่อที่แบบผิดๆที่มัน แลดูจะไม่มีสาระสำหรับนิวนะคะ ไม่ว่าจะความเชื่อพิสดารนู่นนี่นั่นเนาะนิวมองว่าทำไมจะต้องให้ค่ากับพวกนี้เนาะทำให้เขามีแสง มันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบมีประโยชน์ทำไมไม่เอาเวลา ไปนำเสนอข่าวที่มีประโยชน์มากกว่านี้ก่อนหน้านี้นะคะนี่มีมีความคิดแบบนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า สวนทางกับพวกบรรดาสื่อแล้วก็นักข่าวที่นำเสนอเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เนาะ แต่ณตอนนี้นะคะ ยิ่งล่าสุดเนี่ยไม่ว่าจะข่าวเชื่อมจิต พลังงาน พลังงานบุญ แล้วก็ อะไรต่างๆนานาเนาะณที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้เนาะทำให้นิวรู้สึกว่าก็ต้องขอบอีกด้านหนึ่งทำให้นิวรู้สึกเปลี่ยนความคิดค่ะก็คือจะต้องจะต้องขอบคุณบรรดาสื่อแล้วก็นักข่าวนะนะคะที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ายังไงอะ เห็นอีกด้านหนึ่งของ กลุ่มคนไทยบางกลุ่มเนาะที่ ยังไงอะ โดดเดี่ยวอะหาที่พึ่งทางใจโดย เดินเข้าหาความเชื่อ ลัทธิอะไรต่างๆนานาเนาะมันทำให้เราเห็นว่า ในอีกมุมมุมหนึ่ง ในอีกมุมหนึ่งทำให้เราเห็นว่าคนไทยนะคะบางกลุ่มเนาะ หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เลือกที่จะเข้าหากลุ่มที่เขารู้สึกว่าเขารู้สึกสบายใจตรงนี้น่าเป็นห่วงบอกเลยนะคะว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าณ สังคมปัจจุบันเนาะในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องการเงินความเป็นอยู่ค่าครองชีพนู่นนี่นั่นเนาะการช่วยเหลือสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันทำให้คนไทยบางกลุ่มรู้สึกโดดเดี่ยวเอาจริงนะนิวนิวว่า มันก็มีผลเนาะมันทำให้เขาต้องพึ่งอะ อย่างเราพึ่งพึ่งซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยพึ่งโชคเสี่ยงโชคเนาะเพราะว่าหวังว่าวันหนึ่งจะถูกลอตเตอรี่แล้วจะมาบรรเทาภาระต่างๆซึ่งอันนี้ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่นิวคิดว่าเขาอาจจะแบบว่ารู้สึก ไม่มีที่พึ่งทางใจในรูปแบบ อ่ายังไงอะ เชิงปฏิบัติของหน่วยงานต่างๆทำให้เขา ยังไงอะความรู้สึกลึกๆเนาะต้องหาที่พึ่งทางใจที่ทำให้เขารู้สึกดีรู้สึก safe safe zone ของเขาเนาะมันก็เลยทำให้เขามีความเชื่อมีความสุขณจุดจุดนั้นณกลุ่มกลุ่มนั้นเนาะมันก็ ทำให้นิวเปลี่ยนมุมมองเนาะจากที่มีอคติกับบรรดานักข่าวแล้วก็ตามสื่อต่างๆที่นำเสนอเกี่ยวกับความเชื่อที่นิวมองว่ามันไม่ควรที่จะ เอามามอมเมาแล้วก็มาตอกย้ำออกทีวี ย้ำแล้วย้ำอีกทุกๆวันนู่นนี่นั่นเนาะมัน มันไม่มีมันไม่มีประโยชน์เนาะมันไม่มีประโยชน์มันไร้สาระสำหรับนิวตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้นิวเปลี่ยนความคิดค่ะนิวคิดว่า ถ้าไม่ได้สื่อมานำเสนอเราก็จะไม่ทราบว่ามีคนไทยหลายๆกลุ่มนะคะบางกลุ่มในมุมมืดเนี่ย ที่ที่ที่สื่อ ทำให้จากออกมาจากมุมมืดแล้วทำให้เราแล้วมาตีแผ่ทำให้เราเห็นว่ามันก็ยังมีคนไทยบางกลุ่มที่ หาที่พึ่งทางใจยึดเหนี่ยวเนาะเหมือนเราไม่สบายใจเราก็นั่งสมาธิ ไป วัดไปสวดมนต์ไปเข้าวัดไปวิปัสสนาไปรดน้ำมนต์ไปทำบุญนู่นนี่นั่นเนาะนี่ว่า ในในลักษณะความเชื่อแบบนี้ที่เข้ากลุ่มกันลัทธินู่นนี่นั่นก็คือจุดจุดหนึ่งที่เราต้องคำนึงค่ะว่า คนที่เขามีความเชื่อตรงเนี้ยเขาอาจจะมีอะไรอยู่ในใจแบบรู้สึกขาดหายเนาะ ความเชื่อมันเป็นแค่ความรู้สึกเหมือนกุศโลบายในความคิดนิวเนาะกุศโลบายแล้วก็เชิงจิตวิทยายิ่งเราอยู่ในช่วงที่ความรู้สึกเปราะบางเนี่ย ใครพูดอะไรเข้ามาเหมือนแบบอุ๊ยตรงเลยทำไมแม่นจังทำไมเดาแม่นจังเหมือนนี่เวลาคุยกับ ลูกค้าบางคนที่เขารู้สึกแบบว่าอยู่ในช่วงที่อ่อนไหวทางความรู้สึกเนาะเวลานิวไปพูด ไปจี้จุดเขาเนี่ยไปโดนไปไปโดนจุดเขาเลยนะเขาคิดว่านิวทำไมรู้จริงไม่รู้ประสบการณ์เนาะมันทำให้เราเห็นเพราะคุณเป็นคนเล่าให้เราฟังเองว่า คุณมีปัญหาตรงนี้เนาะก็คือเป็นเคล็ดลับกุศโลบายที่ พวกเนี้ยเก่งพวกพวกที่เขาพูดเก่งเขามีจิตวิทยาในการพูดเก่ง บวกกับเราอยู่ในช่วงเปราะบางเนาะในหลายๆอย่าง สังคมรอบข้างสื่อต่างๆเนาะมันก็เลยทำให้เราคล้อยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเหมือน safe zone เนอะที่เข้ากลุ่มลัทธิเข้ากลุ่มความเชื่อนู่นนี่นั่นเนาะอันนี้นิวก็เปลี่ยนความคิดค่ะเปลี่ยนความคิดมากๆเลยเนาะตั้งแต่เคสหลายๆเคสที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะที่เป็นกระแสกันขึ้นมาเนี่ยมันทำให้นิวมองสื่อแล้วก็นักข่าวไปอีกแบบนึงเนาะทำให้เราเห็นว่าก็ต้องขอบคุณเขาที่เขา นำเสนอมุมมืด กลุ่มที่แบบว่าเปราะบางให้มามีแสงแล้วให้เรารู้สึกว่าเออยังมีกลุ่มพวกนี้ที่รู้สึกแบบ เขาหาที่ที่พึ่งทางใจเนาะเขาเขา ตรงเนี้ย เรา หน่วยงาน หน่วยงาน ต่างๆเนาะ เราก็ต้องมาคิดแล้วว่าทำไมคนคนไทยบางกลุ่มเลือกที่จะไปเชื่อเนาะจะไปบอกว่าเขา โง่ไม่มีสมองบางคนวิจารณ์เนาะไปเชื่อไปงมงายนิวมองว่ามันไม่ใช่อะมันอยู่ในช่วงที่ เขารู้สึกขาดหายรู้สึก หา คือขาดหายความความมั่นคงทางทางจิตใจหรือเปล่านิวมองอย่างนี้เนาะนิวไม่มองว่าคนที่ไปงมงายเนี่ย ไปแบบว่า บางคนนะ มีหน้าที่การงานมี ราชการก็มีเนาะจากที่นิวดูข่าวเนาะมันก็ต้องมีจุดจุดหนึ่งแหละที่ทำให้เขา ไปเชื่อเนาะมันก็ต้องมีจุดความเปราะบางในความรู้สึกในใจลึกๆเนี่ยหาก็เลยต้องหาที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะเพื่อความสบายใจเป็น safe zone หรืออาจจะเขาอาจจะมีความเป็น safe zone อยู่แล้วแต่ว่าพอไปเข้ากลุ่มนี้ทำให้เขาปลดปล่อยในอีกแบบหนึ่งที่เขา ไม่เคยก็ได้เนาะไม่เคยที่จะปลดปล่อยอยู่ที่บ้านก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราก็ต้องคิดเนาะว่าเออมันเราก็ต้องเอ๊ะสิอย่าไปตำหนิเขาว่าทำไมพวกนี้เลือกที่จะไปเชื่อ มันต้องมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึก สบายใจรู้สึก อ่า safe เป็นเป็นทำให้เขารู้สึกดีเนาะมันเลยทำให้เขาไปร่วมกลุ่มเนาะ จะนิวไปแต่นิวไม่มองว่าเป็นเรื่องงมงายนะคะนิวไม่มองตรงนั้นก็เลยรู้สึก อยากจะมาแสดงความคิดเห็นเนาะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบไหนคะนิวไม่ไม่แบบยังไงอะ อยากจะเป็นกลางรูปแบบในการวิจารณ์แล้วก็ออกความคิดเห็นเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนิวมองว่า อ่าอยากจะมานำเสนอในลักษณะที่ว่าเปลี่ยนความคิดจากที่อคติกับนักข่าวแล้วก็สื่อต่างๆที่นำเสนอความเชื่ออะไรแบบนี้เนาะที่มองว่ามันไร้สาระแต่ตอนนี้นิวก็เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะนิวก็เลยอยากจะมาเน้นย้ำนะว่า ถ้าไม่ได้สื่อถ้าไม่ได้นักข่าวที่นำเสนอ สิ่งพวกนี้เราก็จะไม่ทราบเลยว่ายังมีคนไทยบางกลุ่ม ที่พึ่งนะคะพึ่งกลุ่มความเชื่อตรงนี้ เป็นแบบว่ายึดเหนี่ยวจิตใจความรู้สึกตัวเองเนาะตรงนี้นิวก็อยากจะมา นำเสนอแล้วก็บอกเล่าแค่นี้ค่ะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับข่าว ข่าวที่เป็นกระแสณตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเชื่อมจิต พลังบุญนู่นนี่นั่นเนาะเพื่อนๆมีความ คิดเห็นยังไงบ้างเพราะเพื่อนๆอยู่เมืองไทยเนาะจะ เสพแล้วก็รับข่าวสารเร็วกว่านิวเนาะเพราะนิวอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนาะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีกำลังใจที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ ใจตัวเองที่พึ่งตัวเองที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจตัวเองค่ะฝากไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ